สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอดุล JO1 Official ครับ มื้อนี้มาส่งรอยยิ้ม ดีใจภูมิใจกับพ่อโจอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ ญี่ปุ่นร้านแตกครับร้านมุมปากโตเกียว พี่น้องคือมาหลายคักแท้ ก่อนสิเว้าจากันกะขอบุญขอบคุณทุกสุผู้สุคนครับ ที่ให้การติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวอดุล JO1 Official ครับ พี่น้องครับมาม่วนไปนำกันพี่น้องเมื่อคืนนี้บ่าวอดุลคนอุดรกับเฝ้าเบิ้งนะครับ ว่าลำเพลิน Official ช่องใดสินำเสนอ เรื่องราวข่าวๆของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งกะเห็นอยู่ในช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องขออนุญาตเอามาเว้าต่อเล่าต่อเนาะอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งพ่อโจนางเอกออมแอมพระเอกเข้มพ่อแหลมครับไปที่ร้านมุมปากโตเกียวครับว่ากันว่าบัตรของการจองคิวในการมานั่งโต๊ะอยู่ในร้านเบิดตั้งแต่ตอนบ่ายพี่น้องครับนี่เจ้าของร้านเป็นคนบอกเองเว้าเองได้พี่น้องครับบ่าวดุลสิพาไปเบิ่งบรรยากาศภายในร้านช่วงอีหลาน้อยมาโชว์จักหน้อยหนึ่งครับไปชมกันเลยครับ
มือโศกมือหมานี่ลาเลย
นั่นแหละครับพี่น้องเป็นบรรยากาศบางช่วงบางตอนเนาะที่เฮาได้เบิ่งในช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับบัดนี้มาวิเคราะห์ซอยกันด้วยพี่น้องครับเป็นหยังเพิ่นคือมาหลายแท้ครับอันดับแรกเลยบ่าวดุลบอกเลยครับว่าเมืองโตเกียวเป็นเมืองหลวงของประเทศญี่ปุ่นพี่น้องศูนย์รวมใจกลางก็คือจังเมืองกรุงเทพบ้านเฮานี่แหละเนาะทุกคนก็สามารถเดินทางเข้าไปได้สะดวกสบายครับว่ากันว่าเดินทางมาประมาณ70กิโลก็มีได้พี่น้อง70กิโลนี่เดินทางเกือบชั่วโมงได้ครับนั่งรถมาพี่น้องนั่งรถมาหลายคนก็บอกว่าฟ้าวมาครับมาเบิงอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งอยู่ฟังจากโอซาก้าว่าซั่นโอ้ชื่นชมเจ้าของร้านเพิ่นครับเพิ่นเป็นคนสุรินทร์นะครับกุ๊กเพิ่นเป็นคนสุรินทร์กะเก่งอีหลีครับสามารถเปิดร้านนะครับใหญ่โตและกะสามารถที่จะรองรับนะครับคนไทยในต่างแดนในประเทศญี่ปุ่นเนาะมามวลมาสมาคมกันอยู่โตเกียวครับพี่น้องร้านมุมปากเพิ่นมีสาขาอยู่ประเทศไทยนะไม่ได้พี่น้องครับอยู่กรุงเทพนะครับแล้วก็สาขาอยู่ญี่ปุ่นนะครับเพิ่นสิเปิดสาขาที่2เร็วๆนี้เอ้าก็ให้เฮงๆปังๆครับเอามาเว้าเรื่องอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับเสดิร์ดคักหน้าฮ้านหน้าเวทีครับ เรียกได้ว่าแทบบ่ต้องยืนเลยนะครับ FC แฟนคลับนะครับเสียดายอย่างเดียว เสียดายยังละบ่าวอดุลสันเป็นคาราโอเกะนะครับเนื่องจากว่าอาจารย์นักดนตรีเนาะนะครับบางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้เล่นเพลงแนวนี้นะครับเพิ่นบ่ค่อยได้เล่นเพลงแนวลูกสาวแนวอีหลาน้อยนะครับเพิ่นอีหลาน้อยก็ใส่รัวๆเลยพี่น้องใส่ไม่ยั้งครับอุ๋งอิ๋งใส่ไม่ยั้งครับร้านมุมปากโตเกียว เรียกได้ว่า FC แฟนคลับผู้ใดเบิ่งย้อนหลังจากช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่งยิ้มคือบ่าวอดุลบ่พี่น้องครับเทิงเบิงไปเทิงยิ้มไปดีใจกับการตอบรับ ดีใจกับการต้อนรับทั้ง3มือพี่น้องครับทั้ง3มือเนาะพี่น้องเรียกได้ว่าอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งบอสโจนะครับพระเอกเข็มนางเอกออมแอมแล้วก็พ่อแหลมนะครับประสบความสำเร็จทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะนะครับได้รับการตอบรับได้รับการต้อนรับจาก FC แฟนคลับพี่น้องครับโอ้ยดีใจดีใจร้านแตกพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับบรรยากาศภายในร้านบรรยากาศหน้าเวทีครับและที่สำคัญคือครับบ่มีความแตกต่างกันทุกหม่องทุกบ่อนก็คือทุกคนครับจะต้องถือโทรศัพท์ขึ้นมานะครับแล้วก็อัดคลิปถ่ายคลิปครับเป็นหยังคือต้องอัดคลิปถ่ายคลิปเพราะว่าแน่นอนครับต้องมีพ่อหรือแม่หรือญาติๆที่เป็น FC อีหลาน้อยแม่นบ่ล่ะครับก็ต้องบันทึกว่านี่มาเห็นแล้วเด้อเห็นอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งแล้วเห็นทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วจังซี่นะครับพี่น้องก็เลยต้องบันทึกอยู่หน้าฮ้านหน้าเวทีนะครับผู้ลางคนก็เข้ามาจับมือแม่พี่น้องขอจับมืออีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งมือโศกมือหมานเพิ่นพะนะแสดงว่าเพิ่นติดตามนะครับจากคลิปของลำเพลิน Official นะครับและคลิปทางโซเชียลทุกๆช่องเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละครับปรากฏการณ์อุ๋งอิ๋งบุกโตเกียวครับนี่ละอุ๋งอิ๋งบุกโตเกียวร้านมุมปากถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ FC แฟนคลับเห็นแล้วดีใจนะครับภูมิใจกับลูกสาวอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับสำหรับผลงานเพลงที่อีหลาน้อยเอามานะครับเอามาร้องเอามา entertain ในภายในร้านนะครับก็เริ่มต้นจากเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยนะครับต่อด้วยฮักกลาที่ผาแต้มเพลงแจ้งเกิดเพิ่นเนาะนะครับแล้วก็น้ำขอแล้วบ่แต่งจังซี่นะครับพี่น้องก็มีหลายเพลงครับแต่เพื่อเพิ่นบันทึกลงให้เฮาเบิ่งบ่ได้เพราะว่าเป็นหยังติดลิขสิทธิ์พี่น้องเนาะเฮาก็มาเว้ากันนะครับเว้านัวหัวม่วนเบิ่งแต่ตอนที่เฮาเบิ่งได้นี่ล่ะเฮาก็จินตนาการเอาครับความม่วนความซื่นครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับได้รับการตอบรับได้รับการต้อนรับจาก FC แฟนคลับทางญี่ปุ่นเป็นอย่างดีพี่น้องครับมื้อนี้บัดนี้พี่น้อง2งานเลยนะครับตื่นเช้าขึ้นมานี่ล่ะนี่ตอนนี้เพิ่นก็สิเช้าแล้วล่ะติก็สิประมาณ9โมงนะครับเพิ่นเร็วกว่าเฮา2ชั่วโมงเนาะนะครับ อีหลาน้อย กับพ่อโจกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงไป2หม่องครับไปตลาดบ่อันนึงแล้วก็ยังมื้อแลงอยู่ร้านยิ่งลักษณ์นะครับนี่ละ พี่น้องเฮาอยู่ไกลหม่องใดไปให้กำลังใจลูกสาวเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยข่อยม่วนข่อยม่วนพี่น้องนะครับม่วนม่วนม่วนนะครับเห็นแล้วมีแต่รอยยิ้มเห็นแล้วมีแต่ความสุขเบิ่งแล้วนะครับกะอิ่มอกอิ่มใจไปนำลูกสาวมีผู้ใดบ่ครับนั่งเบิ่งไปนำยิ้มไปนำคือจังบ่าวอดุลครับเบิ่งอีหลาน้อยร้องเพลงนะครับเบิ่งอีหลาน้อย entertain หน้าฮ้านหน้าเวทีเก่งครับเก่งเก่งเก่งนะครับมื้อนี้เพิ่นแต่งตัวเองพร้อมเด้อพี่น้องครับ แต่งหน้าแต่งผมเองเลยมีพี่ออมแอมนะครับเป็นเทรนเนอร์ให้ครับทั้งกรีดตาขอบตานะครับเฮ็ดทรงผมนะครับการแต่งกายเพิ่นว่ามื้อนี้เพิ่นเป็นสาวญี่ปุ่นว่าซั่นพี่น้องครับโอ้ยอ่อนซ้อนหลายเนาะ FC แฟนคลับก็บอกว่านะครับ อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งมารอบนี้เนี่ยโอ้ยนะครับได้เห็นโตเป็นๆเพิ่นว่านะครับได้เบิ่งแต่ในโซเชียลได้เบิ่งแต่ในออนไลน์มื้อนี้ได้เห็นโตเป็นๆแล้วครับพี่น้องนี่แหละครับความฮักความแพงคันบ่ฮักบ่แพงบ่มาหากันไกลปานนี้ได้70กิโลเนาะแต่ว่าอีหลามาไกลกว่าเด้ครับพี่น้องมาจาก70กิโลว่าอีหลาน้อยบินข้ามน้ำข้ามทะเลจากประเทศไทยพี่น้องจากประเทศไทยพ่อโจพาไปหาพี่หาน้องทางญี่ปุ่นครับโอ้ยพ่อโจยิ้มบ่หุบเลยครับแต่ทางพ่อโจกับเมาฟรีลูกหมาป่า <laughs> เอานะครับบ่ว่ากันครับเพราะว่าต้อง entertain ลูกค้าเนาะ entertain FC แฟนคลับที่เพิ่นมาหน้าฮ้านหน้าเวทีเฮาก็ต้อง entertain เพิ่นครับพี่น้องนี่ล่ะครับคือความปังความดังของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับใส่ไม่ยั้งหน้าเวทีนะครับหน้าเวทีนะครับ เรียกว่าอะญะคือเก่าครับเรียกว่าอะญะทางญี่ปุ่นเลยพี่น้องครับท้ายคลิปนี้ก็ฝากนิดนึงเนาะนะครับอย่าลืมเข้ากลุ่มปิดเด้อสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับว่ากันว่ามื้อคืนนี้อยู่ทางชลบุรีปาดคนหลายอะญะคือกันครับพี่น้องทางออนไลน์ก็อย่าให้แพ้กันพี่น้องเข้าไปทางเพจสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับขายบัตรสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับทักเข้าไปแล้วก็ซื้อบัตรจองตัวได้มื้อละ88 บาทพี่น้องไปนั่งเฝ้าหน้าฮ้านหน้าเวทีเนาะนะครับท้ายคลิปนี้เบาดุลก็เอาความสุขมาฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี่แหละครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ